ดึกสงัดเงียบนิ่งเอิ้นว่ายามวิกาล ยามคนหลับคนนอน พักผ่อนเอาแห้งไว้ แต่หมอลำใจเกินร้อยออกมาลำขับก่อนเอาความสุขมอบให้ลุงป้ายา อา เห็นคน ลุงป้ายาอา
บักแม็กลุงป้าเนี่ยอ่านยังต่อ
ลุงป้ายาอา เห็นศรัทธาพี่น้อง พากันมวนก็ดีใจ ได้มาเห็นแฟนแฟนแม่นมาหิวนอนซ้ำ ออกมาลำสลับคันบทไผ่มันตามหน้าที่ มีผู้ใหญ่ผู้น้อย อย่าใจห่อนถ้าเบิ่งเอา ลำจนหอดมืออื่นเศร้าแจ้งสว่างคาตา เพ็ญนภาผ่องพรรณ ขอบพระคุณที่จำได้ กล่าวมาในดงกวางไพนานาเขตจากเหตุการณ์มือนั้นได้ไปพอพบผู้ชาย ว่าแม่นตายพันยังได้ขึ้นมาฟื้นอยู่ ย้อนบุญคำบุญสู้ถือกยาดีผีบอกไว้แพ้ในเนื้อ กระทรวงสาว พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเรื่องในเดือนหัว
พี่น้อง อันว่าชายคนนั้นเป็นโอรสของพญา คือองค์ชายกฤษดาได้ซอยเหลือพระองค์ไว้ ก็เลยยกลูกสาวให้เป็นเมียเคียงคู่อยู่บ่อยู่ข่อยก็ได้ลูกเขยเสื้อนอพญาว่าดิแม่พี่น้อง <laughs> ก็ดีใจหลายก็ยังว่า
สะอุกสะอุยคักแท้ดอก เห็นว่าได้ลูกเขยล่อเนี่ยเป็นลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
อืม
คันเขาว่าตกเหวลงมากก็เลยสิบ่ได้ดอกว่านั่นน่ะ
เอาอีนี่นั่นละนั่นละมึงรู้จักบ่เขาเอิ้นว่าบุญล้นทับ ทั้งรอ ทั้งเป็นพระโอรสว้าย
แน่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 กูชักจะบ่มั่นใจเลยได้นี่
กูบ่อยากคิดกูบ่อยากคิด
คิดว่าดีบ่ได้ครับลูกเขยเลยบ่นี่
เอา เอาโต้ง
ฮะ
มึงสิเอาปากมึงไว้แต่กินข้าวมึงสิเอาปากเฮ็ดหยัง หือ แม่อีล่าโมกอีจกกระเปดอีคิดบ่ดีอีหีบ่ต้องอีสมองบ่เลือน
อ้าว
เฮ้ยจะมันมึงเนาะ
ด่าคักๆโลดด่ากูนั่นด่าได้กูก็บ่เศร้าคิดดอก แนวกูมักดอกวะ
นั่นเฮ้ยคักเลย
พี่น้องไอ้บัดนี้โยติกาบทบันทางในเมืองไวสากร สลับฉากภาคละครย้อนมาทางไฟกำดงกวางป่าไผ่ในเขตนี้ยังมีผู้อาศัยครอบครัวของพ่วงผกาแม่หมายคนใจกล้าเลี้ยงบุผาน้อยลูกสาวน้อยจะเล่นอยู่ในป่าขยับเข้ามาฉากนี้แม่พ่วงเจ้าตอนนิทาน
เปิดปองไส้ไขปองทางในสวนประมวลผล ให้คนฟังทันใจยุคสมัยทุกวันนี้ บทกวีก็เลยจันหันมาฉากในป่า ฉันนี่ซื้อพวงปากกา สามีตายจากแล้วได้เป็นไม้พอบ่มี ทุกมือนี่เลี้ยงลูกใหญ่จนเป็นสาว สมเท้างามซื้อบุพาน้อย ซอยไว้ขึ้นผู้ดีดอกคือแม่ แต่เป็นสาวคืออีหลาไผกะยองสู่คน <laughs> บอกมาแล้วไม่อยากจะพูด <laughs> หากินผลหมากใหม่ในป่าเป็นอาหาร จังสันตัวท่านยองเจ้าของเนี่ยมันหลงหลุด <laughs> ในป่าเป็นอาหาร พวกหมูเดรัจฉานสัตว์กะหักหอมบ่ทำลาย อันตรายบ่พันพอเป็นคนบุญอยู่ในป่า เทพรักษาผีซอยคุม ในดงกวงป่าพนม พี่น้องเอ๋ย พี่น้อง พวงประกาศเป็นแม่หม้ายอยู่ในป่ามาหลายปี ผัวก็มาตายหนีตั้งแต่โดนนานแล้วพวงประกาน่ะมีลูกสาวก็คือบุภา แล้วก็มี ลูกหลานเพื่อนพ้องอยู่ในป่านี่บ่กี่ครอบครัว อืมแต่ว่ามื้อนี้น่ะ บุภาไปทางไหนน้อคือบ่เห็น
ตื่นขึ้นมาก็เอิ้นหาผู้นั่นผู้นี่
โต้ง
จักเป็นอีหยังเหงาติหญิง
อ้าว
คันเหงาก็เป็นหยังคือว่าหาเอาผัวไม่มันแล้วมันทัวซา
อ้าว อีตง
แม่นหยัง
มึงไปยังจะปากหมางสั่น
โอ้ย
ผัวน่ะกูเคยเอามาแล้วเอาแล้วก็ตายไปแล้วเดี๋ยวนี้มันพ่ออยู่ได้อยู่
ควรไปเช็คเจ้าของมั้งแล้วเอาผัวใดตายผัวนั่นบ่แม่นมีส่วงติ
โอ้ย
ขาไปส่วงอ่ะ
เอามึงมาเบาจีบทัวแต่ช่วงอยู่ใส่อีนี่
ยุ่งเอ๊ะนี่
ว้ายเศร้าเศร้าไรสาระ บุพาไปไหนล่ะ เอ้ยพี่เป็นความลับยงสบายใจได้ คงบ่มีภัยตองอันตรายดอกมาพา แม้ว่าเมิดเคาะแล้วบุญสิได้ดอก ต่อไป เจ้าจึงได้มาพบบุพภาแถมได้เป็นพันยาคู่เคียงเฮียงซ้อน ขอวิงวอนช่วยไทยเทพ วดาอยู่ในป่า ให้รักสมรักษา คุ้มครองสองอ่อนน้อย ไปจนเท่าสัวนิรันดร์ คุณเด้อทาน